รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัฐวัฒน์อนันต์พรจินดาใน Gateway to Asean เช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมยังคงอยู่ที่เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวอันคึกคักของอินโดนีเซียอย่างจาการ์ตานั่นเองครับนอกจากที่จาการ์ตาเมืองหลวงแห่งนี้นะครับจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สวยงามและคุ้มค่าแก่การเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วจาการ์ตานั้นยังมีเรื่องราวของความเจริญทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำจึงนับได้ว่าจาการ์ตานั้นเป็นเมืองหลวงนะครับที่มีการรักษาเอาความสมดุลระหว่างความเก่าและความใหม่ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับซึ่งวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมได้มาพบกับอีกมุมหนึ่งนะครับของเมืองแห่งนี้กันส่วนจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ใน AEC Highlight ครับ
ช่วง AEC Highlight สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า เดินทางมาจาการ์ตาอินโดนีเซียทั้งทีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่อันโคสถานที่สุดหรรษาที่เหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อนครับ เพราะที่นี่จะมีทั้งทะเลชวา สวนสนุกขนาดใหญ่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเล รวมทั้งกระเช้าลอยฟ้า ให้คุณได้มีโอกาสชมทัศนียภาพของกรุงจาการ์ตาในมุมสูงครับ จากนั้นจะพามาท่องเที่ยวกันต่อที่จาการ์ตาโอลด์ทาวน์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง กับการเดินทางมาในเขตเมืองเก่าโกตาทัวร์ครับ ที่ประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมอันงดงาม อย่างสถานีรถไฟจาการ์ตาโกตา และท่าเรืออันเก่าแก่ ติดตามแบบเต็มๆกันได้ในช่วงหน้ากับ Gateway to Asean นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ช่วง AEC Travel
กลับเข้าสู่ในช่วงนี้ครับ AEC Travel ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเดินทางมายังกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับเพื่อมาชมความสวยงามของเมืองแบบผมนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของเที่ยวบินที่จะเดินทางมาได้ที่ www.thaiairways.com ครับและตอนนี้เราจะไปเที่ยวจาการ์ตาพร้อมๆกันเลยครับมาเลยครับ
เมืองหลวงอย่างจาการ์ตาก็ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับครอบครัวได้เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันอย่างสนุกสนานครับนั่นก็คืออันคอร์ดรีมแลนด์นะครับตั้งอยู่บนชายฝั่งทางเหนือของกรุงจาการ์ตาครับถือเป็นสถานที่สุดหรรษาที่เหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อนเพราะที่นี่จะมีทั้งทะเลชวาสวนสนุกขนาดใหญ่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเลรวมทั้งกระเช้าลอยฟ้าให้คุณนั้นได้ชมทัศนียภาพของกรุงจาการ์ตาในมุมสูงเรียกว่ามีทุกอย่างครบครันสมเป็นดินแดนในฝันที่ตอบโจทย์สมาชิกทั้งครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ และยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่หากเดินทางมาเยือนจาการ์ตาและไม่ควรพลาดครับนั่นก็คือเขตเมืองเก่าโกตาทัวร์ครับที่ตรงนี้นะครับประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามอย่างสถานีรถไฟจาการ์ตาโกตาและท่าเรืออันเก่าแก่อย่างซันดาเคลาปาครับลานฟาตาฮิลาแห่งนี้นะครับมีอาคารที่ว่าการเก่าแก่และอาคารเก่าลายล้อมครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่ในปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์และร้านค้าร้านอาหารแล้วนะครับปัจจุบันนั้นก็ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอินโดนีเซียที่ได้รับความนิยมอย่างมากอีกด้วยครับ จากเมืองจาการ์ตาครับเราออกเดินทางสู่เมืองยอกยาการ์ตาเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่พรั่งพร้อมด้วยเสน่ห์ทางวัฒนธรรมและสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับอย่างมหาสถูปโบโรบูดูครับหรือบูโรพุทโธนั่นเองครับสร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 1293 ถึง 1393 ครับและในปีพุทธศักราช 2534 องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้บูโรพุทโธนั้นเป็นมรดกโลกด้วยนะครับบูโรพุทโธนั้นสร้างด้วยหินภูเขาไฟประมาณ2ล้านตารางฟุตครับบนฐานสี่เหลี่ยมเป็นรูปทรงแบบพีระมิดนะครับมีลานเป็นชั้นลดหลั่นกัน8ชั้นด้วยกันครับซึ่งก็ลายล้อมไปด้วยเจดีย์ทึบที่เจาะเป็นรูโปร่ง3แถวและมีพระพุทธรูปนั่งปางปฐมเทศนาอยู่ภายในครับ และสำหรับในวันนี้เช่นเคยครับผมมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียมาฝากกันครับต้องบอกก่อนนะครับว่าอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามครับในเดือนแห่งการถือศีลอดนะครับหรือว่าเดือนรอมฎอนจึงมีข้อจำกัดพิเศษเกี่ยวกับเวลาและสถานที่ที่คุณสามารถรับประทานอาหารได้ครับ
และหากใครที่จะออกเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับทางการบินไทยสายการบินแห่งชาติ ก็มีให้บริการในหลากหลายเที่ยวบินนะครับ ซึ่งก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันอยู่เสมอด้วยครับ
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับผู้ที่สนใจเดินทางไปท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศ AEC มาฝากกันครับกับยิ้มลัดฟ้าเที่ยวอาเซียนให้คุณสามารถบินได้แบบสบายกระเป๋ากับการบินไทยไม่ว่าจะเป็นเดนปาซาฮานอยโฮจิมินห์จาการ์ตากัวลาลัมเปอร์มันดาเล มะนิลา ปีนัง พนมเปญ สิงคโปร์ เวียงจันทน์ และย่างกุ้งครับ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังประเทศพม่าไม่เกิน 14 วัน ก็ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2558 ครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaiairways.com ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจในมุมต่างๆของเมืองหลวงอย่างจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ได้ชมเรื่องราวรายละเอียดต่างๆของเมืองแห่งนี้คงจะอยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่จาการ์ตาอินโดนีเซียกันแล้วนะครับและสำหรับวันนี้ครับเราต้องขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าอย่าลืมนะครับการเดินทางครั้งต่อไปของคุณนึกถึงการบริการที่เหนือระดับของการบินไทยด้วยครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาและ Gateway to Asean ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ